จริงๆเนี่ยไม่มีใครกำหนดหรอกครับว่าอายุเราจะเสื่อมเมื่อไหร่ไม่ใช่ว่า ยี่สิบห้า เสร็จปุ๊บ cut point ว่าเราจะเสื่อมเลยทันที แต่ว่าจากการศึกษานะครับทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์สมองครับเซลล์ผิวหนัง ปริมาณคอลลาเจน มวลกระดูกของร่างกาย การทำงานของไตครับทุกอย่างนะครับเราจะเริ่มถดถอยแล้วก็เสื่อมลงหลังจากอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับสังเกตง่ายๆครับจากนักกีฬานะครับนักกีฬาเนี่ยจะมีจุด peak ที่สุดตอนอายุ ยี่สิบห้า คือนักกีฬาจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ จนอายุ ยี่สิบห้า แต่หลังจากนั้นเนี่ยนักกีฬาก็จะ drop ลงครับ การบาดเจ็บเนี่ยก็จะฟื้นตัวช้าขึ้น วิ่งก็จะวิ่งช้าลงนะครับ มวลกล้ามเนื้อก็จะน้อยลง ถ้าเราจะมาประยุกต์ใช้กับคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยครับ ถามว่าควรจะเริ่มดูแลตัวเองเนี่ยที่อายุเท่าไหร่นะครับ ถ้าคำตอบของหมอก็จะเป็นเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แต่ถ้าควรจริงๆเนี่ยครับหลังอายุ ยี่สิบห้า เราควรจะดูแลเรื่องการกินการใช้ชีวิตนะครับก็ไม่ควรจะแบบว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยเหมือนตอนเราเด็กๆแล้วนะครับ เพื่อสุขภาพเราในอนาคตครับผม